สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดเอาความ famous เฟยใจความพูดถึงเอ่ยใดของสี่สาว BLACKPINK ทั้งจากรุ่นน้องร่วมค่ายและพิธีกรในรายการดังของเกาหลี มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากที่รุ่นน้องกำลัง comeback กันอยู่ตอนนี้เลย นั่นก็คือ Treasure โดย Treasure ไปออกรายการและได้ทำ Challenge Try Not to Sing or Dance ซึ่งเป็นเกมที่ห้ามร้องห้ามเต้นตามเพลงที่ได้ยินค่ะ และเพลงแรกที่รายการเปิดมาได้แก่เพลง ชุ่งของรุ่นพี่แจยางที่featuring ร่วมกับรุ่นพี่ลิซ่า และด้วยความ groove ดีเพลงเพราะจนน้องเสื้อน้ำตาลมิอาจนิ่งเฉยได้ มาเร็วไปเร็ว มาเพลงแรกก็หลุดเป็นคนแรกไปเลยสิคะ เป็นเอ็นดู ขนาดน้องคนตรงกลางผมม่วงยังทรมานอยากเต้นตามไม่ไหว ไปที่อีกเพลงหนึ่งที่เปิด Challenge กับ Boombayah ของรุ่นพี่ BLACKPINK อ๋อหอเพลงนี้น้องๆ Treasure แต่ละคนสุดจะฝืน แทบจะลุกขึ้นยืนทันที เลือด BLINK มันข้นคลัก จนในที่สุดก่อนท่อนฮุก น้องผมม่วงถึงกับวางสคริปต์แล้วโชว์ว่าร้องตามเต้นตามทันทีน้องผมชมพูถึงกับกุมขมับ อยากขยับตัวตามแทบใจจะขาด แล้วก็ขาดจริงๆค่ะ พอ Boombayah ท่อนฮุกเท่านั้นแหละ ยกมือชูแขนสลับซ้ายขวา พร้อมกันกับน้อง hoodie สีครีมข้างหลังแบบไม่ได้นัดหมาย มันไม่ไหวแล้วจริงๆ ใช่ไหมคะ แล้วมีการหายคนดูด้วยนะ Sing it loud ร้องดังๆเลยทุกคน เพลงนี้มันคือที่ beat อันทรงพลัง มันช่างกระทบความรู้สึกทำให้โหยหาคิดถึงเพลงในอดีต พอจบเพลงฮยอนซอกก็ตะโกนว่า ขอเสียงปรบมือให้กับ BLACKPINK ของผมหน่อยครับ Give it up to my BLACKPINK YG Family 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 ก็เอโคมันไปเลยสิคะ สรุปน้องๆสมบัติกับ Challenge Try not to sing or dance ก็ทำไม่สำเร็จค่ะ และอีกรายการหนึ่งที่ Treasure ไปออกนั้นก็คือ Daebak Show Season 3 Episode 11 ซึ่งรายการนี้มีเอริกนามเป็นพิธีกรนะคะ โดยสมาชิกของ Treasure ที่ไปออกรายการมี 3 คนได้แก่ โยชิ ฮอนช็อก และฮารุโตะ ในตอนที่รายการให้เล่นเกมทำท่าทางจากคำศัพท์ ที่พอมีคำอะไรเด้งขึ้นมาก็ให้ทำท่าทางที่จะสื่อถึงคำนั้นๆ และคำว่า BLACKPINK ก็เด้งขึ้นมาค่ะ พิธีกรนับ하나 둘 셋 สามหนุ่มก็พร้อมใจทำท่าทางค้างไว้หนึ่งท่า ตามอย่างในเพลงของรุ่นพี่ BLACKPINK เลยค่ะ โดยฮยอนซอกทำท่าเต้นจากเพลง Kill This Love ฮารุโตะทำท่าจากเพลง Pink Venom และโยชิทำท่าจากเพลงดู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 ค่ะ แล้วฮารุโตะก็บอกอีกว่า พวกเราชอบรุ่นพี่มากๆเลยครับ พร้อมกับจำมือผายออกเพื่อบอกว่าชอบมากขนาดไหน ส่วนฮยอนซอกก็รีบเสริมว่า ที่พวกเราทำท่าทางแตกต่างกัน นั่นก็เพราะว่ามันมีหลายท่าเลยครับ ที่จะบรรยายอธิบายถึงความเป็น BLACKPINK ได้ พวกเราเคารพนับถือรุ่นพี่มากๆเลยนะครับ และยังเผยต่ออีกว่า พวกผมได้มีโอกาสเจอพี่ๆที่ค่ายบ้าง แต่ตอนนี้รุ่นพี่ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ครับ พี่ๆ BLACKPINK มาแสดงความยินดีกับพวกเราตอนเดบิวต์แล้วก็ตอนวันครบรอบวงปีแรกและในปีที่ 2 ด้วยครับ และสำหรับผมนั้นผมได้เจอรุ่นพี่ตอนที่เป็น trainee ตอนประเมินครั้งสุดท้ายก่อนเดบิวต์ด้วยครับ เงเงเง น้องสมบัติพูดถึงพี่สาวได้น่ารักมากเลยนะคะ ความรักความเคารพนี้มันดีต่อใจ แถมนี้ยังทำให้เราได้เห็นถึงความสนับสนุน support จากรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้องอีกด้วยนะคะ เลือด YG Fam มันเข้มข้นจริงๆ และอีกหนึ่งรายการกับความ famous ของสี่สาว เมื่อรายการ Two Days One Night Season 4 ตอนล่าสุดที่พิธีกรพี่ใหญ่ยอนจองฮุน เขาบอกว่ารู้จักกับวง BLACKPINK ด้วยค่ะ และคนแรกที่เขาเอ่ยชื่อออกมานั้นก็คือลิซ่า ว้าว ฉันเซอร์ไพรส์มากพวกเธอ ชื่อลิซ่าถูกพูดถึงก่อนใครเพื่อนเลย แถมเปิดเพลง MONEY เป็นเพลง Black Girl อีกด้วย จากนั้นคุณเขาก็พูดถึงพี่ JISOO ต่อในท่อนเพลง Flowers ด้วยค่ะ โอ้ยความรักความปังโด่งดังอะไรเวอร์แบบนี้เธอจะหาว่าลิซ่าเป็นนูกูไม่ได้แล้วนะคะ ประโยคนี้ลิซ่าไม่ได้กล่าว แต่แอดนี่แหละกล่าวแทนน้องเอง ก็นี่ไง พิธีกรชื่อดังในรายการวาไรตี้เรตติ้งดีของเกาหลี ยังต้องเอ่ยชื่อคนนี้ก่อนเป็นคนแรกเลย เพราะมันนึกถึงเป็นคนแรกไง แวบแรกในช่วงเวลาสั้นๆที่คิดได้นั้นมันคือชื่อลิซ่าไง ไหนจะตอนที่ลิซ่าไปออกงานในเกาเซเลบที่ไปร่วมงานยังต้องมาถ่ายรูปกับลิซ่าเพื่อเอาไปลง story อย่างกับที่รักของฉันเป็นจุดเช็คอิน แถมสื่ออีกมากมายหลายสำนักในงาน รัวทั้งแสงแฟลชแย่งกันเก็บภาพลิซ่าแทบไม่ไหว รัวทั้งออกข่าวกันอย่างไวรีบขิงแข่งกันแบบไม่มีใครยอมใคร เอาอะไรมาไม่ดังก่อน เอาอะไรมานูกูในเกาก่อน แบบเนี้ยเขาเรียกตัวตึงไวรัลที่สุดในวงการแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นความ support ซับใจของ BLACKPINK และ Treasure พี่น้องตึกดำ และการตอกย้ำความเป็นที่รู้จักของลิซ่าในเกาหลี ที่เป็นกระแสความนิยมชมชอบของเหล่าพิธีกรและรายการวาไรตี้เพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่าไง ไม่นุกูลแล้วเนาะ Talk of the Town สักขนาดเนี้ยเม้นมาชื่นชมบอกความนิยมของเพื่อนๆกันหน่อย ชอบแบล็คพิงขนาดไหนยังไงเล่า เม้นเมามาให้แอดและเพื่อนๆในช่องได้เสพอ่านกันเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่อง
Okay.
BLACKPINK VIP มากๆเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ เป็นละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย